สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับในวันนี้นะคะครูวิก็ จะให้ความรู้เกี่ยวกับการนำวัสดุในชีวิตประจำวันไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าวัสดุในชีวิตประจำวันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะว่าการใช้ประโยชน์หรือว่าการนำวัสดุไปใช้ในชีวิตประจำวันเราเอาไปทำอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สิบสี่ นะคะ ครูก็จะสรุปเรื่องราวในบทนี้นะคะ แล้วก็เรื่องประโยชน์ของวัสดุเพื่อให้นักเรียนเข้าใจและสามารถทดสอบได้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาดูค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยเรื่องความแข็งนะคะ ซึ่งความแข็งเป็นสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานต่อแรงขูดหรือขีดนั่นเองค่ะ เมื่อวัตถุโดนขูดนะคะ ก็จะเกิดนะคะ เกิดรอย ถ้าวัสดุใดที่เกิดรอยน้อย หรือไม่เกิดรอยเลย แปลว่าเป็นวัสดุที่มีความแข็งนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกหลังคานะคะ ซึ่งหลังคาก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ เวลาฝนตกลงมานะคะ มันก็ไม่สามารถนะคะทำให้บ้านเราเปียกนะคะ หรือว่าทนทานต่อแรงปะทะนั่นเองนะคะ ซึ่งความแข็งนะคะ จากวัสดุที่มีอยู่ใน ชีวิตประจำวันก็จะเห็นว่าเพชรซึ่งมีความแข็งมากที่สุดนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นสภาพยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งเป็นสภาพของวัสดุนะคะ เมื่อเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไป แต่มันสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมนั่นเองนะคะ เช่นอะไรหนังยางค่ะ เวลาเรายืดออกไปนะคะ แล้วปล่อยมันมามันคืนสู่สภาพเดิมนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสภาพยืดหยุ่น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกยางนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นสมบัติในด้านการนำความร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งการนำความร้อนก็มักจะควบคู่กับฉนวนความร้อนนะคะ การนำความร้อนเป็นสมบัติของวัสดุนะคะ ที่นะคะสามารถถ่ายโอนนะคะ ความร้อนผ่านวัสดุนี้ได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทโลหะนะคะ อย่างเช่นพวกเหล็กอลูมิเนียมนะคะ พวกนี้สามารถ ถ่ายโอนความร้อนนะคะ ไปได้นะคะส่วนพวกพลาสติกนะคะ หรือไม้นะคะ หรือว่าเป็นประเภทแก้วนะคะ ก็เป็นประเภทฉนวนความร้อนที่ไม่สามารถถ่ายโอนความร้อนได้นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้มาดูเรื่องการนำไฟฟ้านะคะ หรือสมบัติด้านการนำไฟฟ้าก็คือสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุนั้นนะคะ อย่างเช่นพวกทองแดงนะคะ ที่อยู่ในสายไฟนะคะ พวกนี้สามารถนำความร้อนได้ หรือสามารถนะคะ นำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะเห็นว่าการนำความร้อนนะคะ วัสดุที่นำความร้อนมักจะนำไฟฟ้าได้เช่นกัน อย่างเช่นพวกทองแดงนะคะ พวกเหล็ก พวกอลูมิเนียมนะคะ พวกนี้สามารถนำความร้อนได้และนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน ส่วนฉนวนความร้อนหรือฉนวนไฟฟ้าก็มักจะเป็นพวกไม้ พวกพลาสติก หรือแม้กระทั่งพวกเซรามิกนะคะ พวกนี้จะเป็นตัวฉนวนกันความร้อนได้ดีค่ะ ดังนั้นสรุปคร่าวๆนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ก็จะมีความแข็ง สภาพยืดหยุ่นนะคะ นำความร้อนและนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ
ต่อมาค่ะนะคะ การนำวัสดุต่างๆมาใช้งานนะคะ วัสดุอะไรมันคืออะไร วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้นะคะ เป็นเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ซึ่งมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งบางทีก็มีสมบัติบางประการที่แตกต่างกันไปออกไปนั่นเอง อย่างเช่นนะคะ พวกยางนะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นนะคะ ในชีวิตประจำวันก็จะเห็นว่าเราจะใช้พวกหนังยาง ยางรถยนต์ ทำลูกโป่ง หรือยางลบ หรือแม้กระทั่งลูกบอลยางนั่นเองค่ะ ถัดมาก็เป็นตารางเรื่องการใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะ อันแรกก็คือค่ะ โลหะนั่นเอง โลหะในที่นี้ครูพูดถึงเหล็กนะคะ เหล็กจะมีความแข็งนั่นเองค่ะ ทนทานนะคะ มันสามารถรีดเป็นเส้นแล้วตีเป็นแผ่นได้นะคะ ซึ่งการใช้ประโยชน์ของมันมีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำวัสดุก่อสร้างนะคะ อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง ซึ่งส่วนใหญ่ถ้านักเรียนได้สังเกตนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเหล็กนั่นเองค่ะ หรือใช้ทำมีดนะคะ พวกเส้นลวดหรือว่ามุ้งลวดบ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เหล็กนั่นเอง เพราะว่า หนึ่งเลยมีความแข็ง สองทนทานนะคะ แล้วก็นำไปรีดและตีเป็นเส้นๆได้นั่นเองค่ะ อ่า นี่คือสมบัติของโลหะหรือว่าเหล็กนั่นเอง ต่อมาก็เป็นดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวจะมีความเหนียวนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ในการปั้นภาชนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอ่งกระถางหรือแม้กระทั่งถ้วยชาม นะคะ ที่เราใช้กันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโลหะค่ะ แต่เป็นอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการนำความร้อนได้ดี ดังนั้นนะคะ การใช้ประโยชน์ของเขาก็จะใช้ทำเป็นภาชนะหุงต้ม ไม่ว่าจะเป็นกระทะพวกหม้อต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ในการนำไฟฟ้า เออ นำความร้อนได้ดีค่ะนะคะ ต่อมาโลหะที่เป็นทองแดงค่ะ อ่า ถ้าเป็นทองแดงก็นำไฟฟ้าได้ดีนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ทำอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นสายไฟบ้านเรานะคะ จะสังเกตว่าถ้านักเรียนลองดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นทองแดงนะคะ ซึ่งทองแดงเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ดีอันดับสองรองจากเงินเลยค่ะ ถัดมาค่ะ สุดท้ายพลาสติกค่ะ พลาสติกมีคุณสมบัติด้านไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ดังนั้นนะคะ เราจึงใช้ทำหูหม้อ หูกระทะ หรือด้ามทัพพีนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถ เอ่อ นำความร้อนเข้าสู่ พลาสติกได้นะคะ มือเราก็จะไม่ร้อนด้วยนะคะ และอีกอย่างก็คือใช้ทำเป็นส่วนประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าป้องกันไฟฟ้าดูดนะคะ เช่นใช้หุ้มสายไฟพวกสวิตช์ไฟ จะเห็นว่าจะใช้พลาสติกหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถป้องกันนะคะ ไม่ให้ไฟฟ้าดูดได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ งานที่สิบสี่นะคะ จะเป็นการทดสอบหน่วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนตอบคำถาม สิบ ข้อ สิบ คะแนนลงใน Google Form นะคะ อ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะ นักเรียน แล้วก็ทบทวนความรู้นะคะ เปิดหนังสือดูได้นะคะ แล้วนักเรียนค่อยตอบคำถามลงไปนะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์ของหนูก็จะส่งผลให้กับสิ่งที่ดีให้กับหนูไปเนาะสำหรับคาบนี้ครูมีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้คะแนนเต็มสิบกันทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูวิก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ